มาค่ะทุกคน หวยที่เราแทงยี่กีก่อนหน้านี้นะ ออกผลแล้ว เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเราถูกหวยอะไรไปบ้าง กดติ๊กนะคะ ตรง3ขีดซ้ายมือบนเลย ตรงสีเหลืองๆนะ ติ๊กเข้าไปเลย จากนั้นนะคะ กดติ๊กคำว่ารายการโพยค่ะ เลือกรายการโพยจับยี่กีที่เราแทงนะคะ ตรงกลางนะ กดติ๊กเลย จากนั้นมาดูค่ะว่าเราได้จากอะไร นี่ค่ะ เราได้จากการแทงหวยนะคะ ของยี่กีนะที่เราแทงไป 144 บาทนะคะ ก็คือ 19 ประตูนะ กดคำว่าดูโพยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูนะคะว่าเราถูกอะไร เราถูก 47 นะ 180 บาทเลย เราแทงไป 2 บาทนะคะ ได้ 180 นะคะ แต่ว่าบิลนี้นะคะ เราแทงไปทั้งหมด 144 บาท ถือว่าเราได้กำไรอยู่นะ มาค่ะ มาดูวิธีการถอนเงินกันดีกว่านะคะ กดติ๊ก 3 ขีดนะคะ ซ้ายมือบนเหมือนเดิมนะ กดติ๊กเข้าไปเลย จากนั้นนะคะ ติ๊กคำว่า แจ้งฝากถอนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แจ้งถอนเครดิตค่ะ กดติ๊กคำว่าแจ้งถอนเครดิตสีแดงๆนะ ระบุจำนวนเงินค่ะ ใส่จำนวนเงินที่เรามีนะคะ ด้านบนนะคะ ขวามือที่มันขึ้นไว้นะคะ นั่นคือยอดเครดิตของเราค่ะ เสร็จแล้วกดแจ้งถอนเครดิต โอเคค่ะ รอทางระบบนะคะ โอนเงินเข้าบัญชีให้เราเลยนะ ไม่เกิน 10 นาทีเงินจะเข้าบัญชีนะคะ จากนั้นกดย้อนกลับค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการสมัครเว็บเจษฎาเบทนะคะ เพื่อแทงหวยไม่ว่าจะเป็นฮานอย ยี่กีหวยรัฐ หวยรัฐบาล หรือว่าจะเป็นหวยหุ้นนะคะ สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ มีข้อสงสัยยังไงสามารถสอบถามได้ตลอดเลยค่ะ ใครนะคะที่อยากจะให้นะคะ สอนวิธีการแทงนะคะ หวยยี่กีคำนวณยังไง เล่นยังไงนะคะ ทางเรานะคะมีแนวทางให้นะคะ ถ้าใครสมัครแล้วให้ทักเข้าไปได้เลยในที่ไลน์นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกด Subscribe คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ว่าอยากให้ทำอะไร วันนี้นะคะ ถ้าผิดถูกตรงไหนต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะ ไปก่อนนะ เจอกันครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย